อาจารย์ครับผมเห็นอาจารย์ตั้งนะครับว่า 3 วเนาะ3
ครับผม
วเนาะกับนโยบายเศรษฐกิจนี่ไม่รู้ว่าหนึ่งในวนั้นคือว้าวุ่นหรือเปล่าเพราะตอนนี้กำลังมีศัพท์วัยรุ่นนะอาจารย์ว้าวุ่นเลยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ต้องมีเลยครับต้องมีเลยครับดรครับต้องมีคำนี้เลยนะดังมากนี้นะครับผม
ฮะ ฮะ ครับ
ก่อนอื่นก็ เพิ่งไป บรรยายให้สำนักข่าวกรองแห่งชาติแล้วก็พี่ๆที่สำนักข่าวกรองก็ติดตามดร.เจตติดตามคุณลิซ่านะครับ
ครับ
ติดตามทางทั้งสองท่านมาเลยนะฮะก็เอ่ยชื่อชัดเจนนะฮะ
อื มค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจตนะ
เออ
ชาติด้วยนะครับก็เอ่ยมานะครับคิดว่าพี่ก็ฟังอยู่นะฮะ
ครับ กราบขอบพระคุณนะอาจารย์แต่ว่าเวลาติดตามโดยฝ่ายข่าวกรองแห่งชาติเนี่ยมันฟังดูแบบมันฟังดูมันฟังดูแบบว่าระแวงระแวงเหมือนกันนะก็ขอให้พี่ๆเนี่ยติดตามเฉยๆนะครับ <laughs> ไม่ต้องผมไม่ได้เป็นภัยของชาติแต่อย่างใดนะครับ
ครับผมครับผมโอเคครับมาเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาทิตย์นี้ก็มีอยู่2เรื่องที่เกี่ยวข้องกับนโยบายของรัฐนะก็คือการแถลงนโยบายของรัฐบาล ท่านนายเศรษฐานะไม่ใช่เชษฐา
ครับ ครับ
เนี่ยเคยแบบ เรียกผิดเหมือนกันนะ
ฮะ
ฐานะไม่ใช่เชษฐานะครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือการประชุมครม.นัดแรกของรัฐบาลนะซึ่งมาออกมาเมื่อวานนะออกเมื่อวานก็ ผิด ใจไปนิดนึงกว่าที่คาดหวังเอาไว้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของค่าไฟ เพราะค่าไฟช่วงที่หาเสียงเอาไว้เนี่ยผมจำได้ว่าพรรครัฐบาลอย่างน้อย2พรรคพูดตัวเลขชัดเจนนะ
ครับ ฮะ
5 บาทต่อหน่วยแต่เมื่อวานเหลือ 4.1 บาทต่อหน่วยนะอีกพรรคนึงก็จะ
ครับ
3.9 บาทต่อหน่วยนะก็ประชาชนก็อาจจะผิดหวังไปหน่อยนึงนะฮะแต่ก็ดีกว่าไม่ลดเลยนะครับดี
อืม
ค่ะ
กว่าไม่ลดเลยอย่างไรก็ตามที่ลดก็ยังสูงกว่าเวียดนามขอไปถูกต้องขอยังสูงกว่าเวียดนามยังสูงกว่ามาเลเซียอยู่ดีนะครับ
สูงกว่าเพื่อนบ้านครับ
กระทบสองเรื่องกระทบต่อค่าจ่ายของคนไทยและกระทบต่อการตัดสินใจของนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาไทยเหมือนเดิม
อืมครับ
รัฐบาลต้องลดไปอีกครับนะมีการพูดถึงเรื่องของนโยบายของรัฐในช่วง2วันที่ผ่านมา
อืม
คืออย่างนี้ครับดร.คุณลิซ่านะดูฟังพวกเราต้องอ่านนโยบายของรัฐนะเพราะเกี่ยวข้องกับเราใน4ปีข้างหน้านะถ้าเขาอยู่ครบ
ครับ
นะฮะอันนี้เวลาอ่านแล้วเนี่ยผมแนะนำวิธีการของผมก็เลยผมอ่านของนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันและไปอ่านของ พลเอกประยุทธ์ เพื่อจะเปรียบเทียบกับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเขียนได้ดีกว่า แต่อันนี้เนี่ยท่านผู้ฟังครับไม่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
ผลงานของท่านนะคนละเรื่องกัน
ฮะฮะฮะ
นะ อันนี้เขียนได้ดีกว่าเขียนได้ดีกว่ารัฐบาลเศรษฐาก็เพราะว่าทำไมเขียนได้ดีกว่านะต้องบอกเหตุผลว่าเขียนได้ดีกว่ายังไงก็คือจับเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นก้อนชัดเจน นะเข้าใจว่าทางหน่วยงานของรัฐเขียนให้ นะมันเลย
อือฮึ
เป็นก้อนเป็นบทชัดเจนอ่านแล้วโอเคเห็นภาพ แต่ของรัฐบาลนายกเศรษฐาเนี่ยเขียนกลมๆรวมๆกันทั้งหมดอันนี้ต้องบอกว่าผมอ่านจากราชกิจจานุเบกษานะครับ ของพลเอกประยุทธ์มี35หน้านะของรัฐบาลนายกเศรษฐามี14หน้านะแต่ของรัฐบาลปัจจุบันก็เขียนกลมๆกว้างๆไม่ระบุให้มันชัดนะระบุชัดอย่างเดียวก็คือผมจำได้ว่าเงิน
อืม
10,000 บาท ดิจิทัลวอลเล็ต ที่ชัดที่สุดนะที่สุดเพราะนั้นเราก็มาถึงวอแรกว่าผมอ่านทั้งหมดแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมวกวนกับนโยบาย
ครับ เออ
เช่น
วกวนอ่ะวอที่หนึ่งวกวนนะฮะอ่ะ
อือฮึ
วกวนนะวอที่หนึ่งวกวนวกวนในเรื่องอะไรบ้างเช่นจริงๆเนี่ยถ้าเราอ่านเนี่ยรัฐบาลบอกจะทำ4เรื่องเร่งด่วนนะหนึ่งลด พักหนี้เกษตรกร2 3 4 5ผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าไอ้ข้างบนเนี่ยที่รัฐบาลเน้นย้ำและไม่อยู่ในเขียนว่า ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3นี่ก็คือ 10,000 บาทดิจิตอล วอลเล็ต จริงๆมันก็มาอยู่เลยว่ารัฐบาลจะทำเรื่องเนี้ยนะแต่รัฐบาลดึงออกไปไปเขียนไปข้างนอกมันเลยงงๆว่าตกลงรัฐบาลจะทำไหม นะเพราะรัฐบาลเขียนในนโยบายรัฐว่าจะทำ1
ครับ
2 3 4แต่ดิจิทัลวอลเล็ตมันอยู่ในนอกกรอบเนี่ย นะเข้าใจว่าใน4เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการเรื่องของความแตกต่างอะไรพวกนี้ประมาณ4เรื่องนะแต่ผมจำได้ข้อแรกก็คือการพักหนี้เกษตรกรนะนี่อันที่หนึ่งที่ทำให้ผมวกวน
ค่ะ
สอง มันมีหลายเรื่องที่สำหรับมุมมองของเรื่องนี้นะหนึ่ง มีการพูดคำว่าไม่ตรงปก ไม่
อ่าครับ
อยู่สองเรื่องก็คือหนึ่งไม่ตรงปกกับที่รัฐบาลได้หาเสียงเอาไว้ หลายท่านก็บอกว่าก็ไม่จำเป็นนี่ที่หาเสียงเอาไว้ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาบรรจุในนโยบายของรัฐบาล ถูกต้องแต่ถูกไม่หมดนะเพราะสิ่งที่หาเสียงไว้เนี่ยเราก็ไปเลือกตามที่เขาประชาสัมพันธ์นะเขาบอกว่าจะได้สิทธิโน่นนี่นะเหมือนเซลล์มาขายของบ้านเราอะนะ
ครับ อ่า
เคลิ้มกับเซลล์อะเราก็ซื้อของมาพอซื้อเสร็จแล้วอ๋อมีเงื่อนไข1 2 3 4 5อีกอะไรพวกเนี้ยนะมันก็ไม่ถูกต้องทั้งหมดอันที่หนึ่งที่ไม่ตรงปกก็คือไม่ตรงกับที่หาเสียงเอาไว้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของนโยบายเกษตรนี่ไม่ตรงเยอะเลย ที่
อืมอ่า
การพักหนี้เกษตรกร
ครับ
นะพักหนี้เกษตรกรอันที่หนึ่งนะอันที่สองที่ไม่ตรงปกก็คือไม่ตรงกับ แบบคำว่าบริบทเนี่ยมันแปลว่าไงไม่ตรงข้อเท็จจริงแล้วกัน ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงกับสิ่งที่ประเทศไทยกำลังประสบพบเจอทั้งหมด
ฮะ
จะบอกว่า ไม่ตรงเลยก็แหมไม่เป็นธรรมกับรัฐบาลก็ตรงแต่ตรงไม่หมดนะผมคิดว่าตรงมาสัก
ครับ
70% นะสำนัก นักข่าวก็บอกว่าอาจารย์ช่วยประเมินหน่อยว่า เกรดระหว่างนโยบายเฉพาะนโยบายเนี่ยให้เกรดยังไง ผมก็บอกว่าให้นโยบายของรัฐบาลเศรษฐาสำหรับตัวนโยบายนะนี่ยังไม่พูดถึงผลงานถ้าทำผลงานได้ดีมันก็อาจจะได้เกรด A ก็ได้แต่ตอนนี้ผมให้เกรด B ก่อน
ครับ
ถ้าเทียบกับของนโยบายของพลเอกประยุทธ์ผมให้ตัวนโยบายนะ
อือฮึ
B บวก
อืม
รัฐบาลเศรษฐาตัวนโยบายนะครับผมให้ B ในเรื่องของการเขียนนะ ผมคาดหวังว่ารัฐบาลน่าจะเขียนได้คมกว่านี้เพราะอะไรเพราะรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะยิ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคฝ่ายค้านมา4 ปีแล้วก็คงเห็นปัญหาเยอะ เพราะว่าได้วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไว้นะหลายๆเรื่องเพราะนั้นน่าจะเขียนได้คมกว่านี้นะแต่ว่า
ครับ
B เนี่ยก็อาจจะเป็น A ก็ได้ถ้าผลงานท่านทำดีนะครับผมอันนี้ก็อาจจะดึงเรตติ้งให้ท่านกลับมาด้วยก็ได้นะครับนะไม่ตรงในหลายๆเรื่องอะไรบ้างนะ เช่น ถ้าที่ผมจำได้นะมีหลายเรื่องนะแต่ว่าผมจำเรื่องใหญ่ๆแล้วกัน
เอาหลักๆเอาหลักๆครับอาจารย์
หลักๆนะครับ พักหนี้เกษตรกรเนี่ยนะ จริงๆก็ไม่ก็ ด้วยความเห็นด้วยครึ่งหนึ่งไม่เห็นด้วยครึ่งหนึ่งนะเห็นด้วยครึ่งหนึ่งก็คือว่าด้วยความเห็นใจพี่น้องเกษตรกรโอ้เป็นหนี้เยอะมากนะ8 ล้าน8 ล้านครัวเรือนของเกษตรกรไทยใน 90% เป็นหนี้นะครับ นะ
ครับ
90% ก็ตีว่า7 ล้านครัวเรือนครึ่งหนึ่งของ7 ล้านครัวเรือนเนี่ยเป็นหนี้ของสถาบันการเงินของรัฐ หนี้ของสถาบันการเงินของรัฐเกษตรกรเป็นหนี้อยู่ระหว่าง100,000ต่อครัวเรือนไปจนถึงแม็ก 350,000เอาเฉลี่ยสัก 200,000 บาทต่อครัวเรือนเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหนี้ของสถาบันการเงินของรัฐกลมๆนะผมคิดเร็วๆก็ประมาณสัก700,000 ล้าน แต่หนี้ทั้งระบบทั้งหมดเนี่ยของเกษตรกรผมคิดว่าน่าจะแตะ1 ล้านล้านบาทนะโอเคแล้วประเด็นคืออะไรประเด็นก็คือว่ารัฐบาลจะต้องเสริมเรื่องของศักยภาพรัฐบาลพักหนี้3 ปีและปีที่4เกษตรกรยังเป็นหนี้เหมือนเดิมเพราะนั้นวิธีการก็คือว่าพักหนี้ด้วยต้องเสริมเรื่องของศักยภาพของตัวเกษตรกรเข้าไปด้วย เพื่อแข่งขันได้ซึ่งหลักๆก็คือต้นทุนการผลิตสูงผลผลิตต่อไร่ต่ำนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่านโยบายของรัฐที่ทำให้ผมวกวนก็คือว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องของ เสถียรภาพของราคา สินค้า จะแก้อย่างไร ที่ผ่านมา 20 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยวังวนอยู่2คำก็คือว่าจำนำ และประกันรายได้ ตัวผมเองไม่เห็นด้วย แต่ว่า
ครับ
ก็เขาก็มีวิธีทางในการที่จะแก้ปัญหา ถ้าเกิดว่าราคาสินค้าเกษตรตกรัฐบาลก็จะทำอยู่2เรื่อง จำนำ ประกัน
อือฮึ
ชัด
อื อืม
ส่วนผลเป็นยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเราเห็นว่าแนวทางในการเดินมันชัดแต่คำว่าเสถียรภาพของราคาสินค้าเกษตรในรัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาไอ้ตรงเนี้ยยังไม่เห็น ว่า
ครับ
ถ้าผลิตตอนนี้มังคุดใต้เนี่ยราคาตกนะ จะทำยังไงอ่ะ
อืม
ทำอย่างไรอ่ะอันเนี้ยยังไม่
อืม
นะประเด็นที่สองที่ทำให้ผมไปถึง วกวนก็คือเรื่องของแสดงว่ารัฐบาลเนี่ยยังไม่เข้าใจดีพอนะครับด้วยความเคารพรัฐบาลนะครับนี่เอาเสียงของสสเวลาก็พูดด้วยความเคารพนะครับท่าน ด้วยความเคารพท่านประธานนะครับไม่ได้เคารพ
ครับ เวลาขึ้นมาแบบเนี้ยเวลาขึ้นมาแบบเนี้ยใส่ยับเลยฮะ
<laughs> นะ คาร์บอน ผมเชื่อว่าดร.เจและคุณลิซ่านุฟังคงได้อ่านมาบ้างเขาใช้คำว่า carbon neutrality
อือฮึ
ความต่างด้านคาร์บอน
อ่าฮะ
ค่ะ
เพื่อจะเป็นผู้นำในอาเซียน ถูกครึ่งหนึ่งอีกแล้ว แต่ก็ไม่ถูกทั้งหมด ต้องไปเขียนคำว่า zero emission
ครับ
แสดงว่าคนที่เขียนไม่เข้าใจเรื่องของ ภาวะก๊าซเรือนกระจกเรื่องโลกร้อนที่เราประสบพบเจออยู่ขณะนี้ Carbon neutrality ก็คือท่านกำลังไปพูดเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมาส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกร้อนก็คือมาจากภาคการขนส่ง มาจากภาคอุตสาหกรรม นะเท่านั้นจริงๆมันไม่ใช่ครับนะ มันมาจากก๊าซ3ก๊าซสำคัญคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 มาจากมีเทนมาจากไนไตรออกไซด์ด้วยมีเทนไนไตรออกไซด์มาจากภาคเกษตรนะพืชและปศุสัตว์
ครับ
อือฮึ
ถ้าเราอยากจะเป็นผู้นำอาเซียนและไปมากกว่านั้นก็คือเพื่อให้นักลงทุนต่างชาติยุโรปอเมริกาที่พูดถึง Green Economy เนี่ยอยากจะมาลงทุนในบ้านเรา วันนี้เขาพูดถึงเรื่องของการ พันธสัญญาในการคุณจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปีไหน นะ
อือฮึ
เวียดนามท่านด็อกเตอร์ที่เคารพครับคุณลิซ่าที่เคารพครับ
ค่ะ
เวียดนามพูดชัดเจนนะฮะ 205
ชัดมาก เวียดนามชัดมากครับ
ชัดมาก
อืม
การที่ประธานาธิบดีไบเดนไปเยือนประเทศเวียดนามไปกรุงฮานอย นี่คือการติดปีกบิน ให้ เวียดนามก้าวกระโดด ซ้ายมียุโรปนะขวามีสหรัฐอเมริกานะปีกซ้ายปีกขวาจะทำให้เวียดนามติดปีกบินใน
โบยบินไปไกลครับ
หลายเรื่องโดย ใช่ ในเรื่องโดยเฉพาะ
อ่าอาจารย์ครับ
ครับผม
โดยเฉพาะอะไรอาจารย์นิดหนึ่งโดยเฉพาะอะไรฮะเรื่องอะไรฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อม
โอเคนโยบายเขาชัดเจนแล้วอินโดเองนะครับหลายๆประเทศก็ชัดเจนสิงคโปร์ไม่ต้องพูดถึงนะชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วเราล่ะ
เปิด
อาจารย์ครับ
เปิดหมวกอะไรดูดีกว่า
ไม่ไหวละไม่ไหวละนะฮะ
เปิดหมวกอะไรดูดีกว่า
อาจารย์แต่ว่าเดี๋ยวรอมาคุยกันต่ออีก2วนะอาจารย์
อะไรหลอกกว่า
มีวกวนละนะครับเหลืออีก2วคือวังเวงกับว้าวุ่นทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นแล้วก็อยากจะถามอาจารย์นิดนึงด้วยเรื่องเนี่ยจ่ายเงินเดือนข้าราชการ2ครั้งต่อเดือนเนี่ยโอ้นี่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะฮะอาจารย์มันจะส่งผลยังไงบ้าง
ใช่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  ใช่ใช่
พักสักครู่เดี๋ยวรีบกลับมาคุยกันต่อครับเหลืออีก2วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในช่วงนี้คุยกันกับนายหัวอัทค่ะ เรื่องนโยบายเศรษฐกิจรัฐบาลเศรษฐานะคะ3ววกวนวังเวงว้าวุ่นเราคุยกันถึงวอแรกแล้วค่ะ
ครับผม
มาคุยกันต่อค่ะ
ครับ วนอีกเรื่องก็คือเรื่องของการที่ไม่มีคำ ที่เราจะต้องเจอเช่นคำว่า มาตรฐานคือเขาพูดถึงทูตเศรษฐกิจการค้า เพื่อจะขยายตลาด แต่เราจะขยายตลาดอย่างเดียวไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถทำตามมาตรฐานของโลกได้เพราะนั้นในแนวนโยบายไม่มีคำว่า
ครับ
FSC อยู่นะครับForest Stewardship Council นะองค์กรป่าไม้โลกนะฮะอันที่หนึ่งอันที่สองไม่มีคำว่า
อืม
EUDR European Deforestation Free Product Regulation นะไม่มีคำว่า CBAM อยู่นะ ไม่มีคำว่า อาจจะ geopolitical tension อาจจะอยู่ก็ได้ไม่มีคำว่า de-risking อยู่ คำเหล่านี้ประเทศไทยจะต้องประสบพบเจอในเร็ววันนี้นะผมคิดว่าวันนี้ก็เจออยู่แล้วและจะเจอมากขึ้นนะครับเพราะนั้นทำให้ผมวกวน พอวกวนผมก็
ครับ
วังเวงแล้วทีนี้ วังเวงรู้สึกว่าเงียบเหงาวังเวงนะครับและก็ไปว้าวุ่นเลย
<laughs>
เนี่ย
ครับ
ตัวก็แปลว่าก็เริ่มสับสน
อือฮึ
แต่อย่างไรก็ตามก็เอาใจรัฐบาลให้ช่วยแก้ปัญหาของประเทศมาอีกเรื่องนึงก็คือที่ดร.ถามเรื่องของจ่ายเงิน2 งวด
สองครั้งครับ
สองครั้งในเดือนเดียว อันนี้ต้องบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณรัฐบาลก็ยังมีใช้เงินเท่าเดิม เพียงแต่ว่าจ่ายในเดือนจ่าย2 ครั้งนะครับจะเป็นประเด็นก็คือเจ้าหน่วยงานของรัฐที่ทำเรื่อง เงินงบประมาณเนี่ยนะก็จะยุ่งหน่อยปกติเดือนทำงาน1
อืม
ครั้ง ทีนี้เดือนหนึ่งท่านต้องทำงาน2 ครั้ง
อืม
ก็ยุ่งหน่อยยุ่งอันที่หนึ่งแล้วยุ่งเรื่องของการหักหนี้
อืม
Database ของรายชื่อที่จ่าย2ครั้งกับ database ของการเจ้าหนี้ที่ต้องมาแบ่งกัน2ครั้งจะหักเท่าไหร่ล่ะฉันจะไปหักเดือนสุดท้ายท่านจะหัก15วัน
อืม
ระบบมัน
ครับ
ยุ่งอยู่ตรงนี้เองนะฮะเพียงแต่ว่าแล้วมันมีแล้วไปทำทำไม ก็มีราชการบางหน่วยงานนี่ก็อยากจะ เขาไม่ทันนะ1เดือนเนี่ยหมุนไม่ทันถ้า15วันเหมือนภาคเอกชนที่เขาเรียกเป็น week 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 อ่ะ นะมันก็จะ
ครับ
ดีในแง่เศรษฐกิจว่าก็คือเศรษฐกิจก็จะมีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยไง15วันแทนที่เดือนหนึ่งจะมีเงินหมุนเวียนนะ15วันก็มีเงินในการจับจ่ายใช้สอยนะแต่รัฐบาลก็ว่าให้เลือกนะ
ครับ
ท่านจะเอา2ครั้งก็ได้ท่านจะเอา1ครั้งก็ได้นะครับแต่จะบอกว่าเงินเท่าเดิมรัฐบาลไม่ได้ต้องใช้อะไรเลยนะครับ
ครับ
ดูแล้วเนี่ยรัฐบาลจะต้องใช้เงินอีกมากมายมหาศาลเพราะหลายเรื่องเพราะไปให้พันธสัญญากับพี่น้องประชาชน ผมเสนอรัฐบาล และท่านผู้ฟังแชร์ไอเดียกันอย่างนี้ครับว่า ในเมื่อ 10,000 บาทนะดิจิทัลวอลเล็ตก็ต้องใช้ 560,000 ล้านและอีกหลายๆเรื่อง ผมเสนอรัฐบาลอย่างนี้ท่านแชร์ถ้าไม่เห็นด้วยท่านแชร์มาที่ผมเลยแชร์มาที่ดร.
ครับ
ลิซ่าเลย
ค่ะ
ผมเสนอรัฐบาลว่า กู้เลย กู้โดยไม่ผิดพรบการเงินการคลัง มันตั้งที่
อืม
70% ตั้งไว้ที่ 70% ปัจจุบันนี้เราก็ต่ำกว่าอินโดนีเซีย ขออภัยเราสูงกว่าอินโดนีเซียนี่นะหนี้สาธารณะต่อ GDP เราสูงกว่าอินโดนีเซียเรา61เรา61นะเราสูงกว่าอินโดนีเซียเราสูงกว่าเวียดนามนะแต่เราต่ำกว่า สิงคโปร์ในอาเซียนนะครับเพราะนั้นผมเสนอผ่านทางรายการซึ่งไม่เคยเสนอในรายการไหนมาก่อน
อืมครับ
รัฐบาล กู้โดยที่ไม่เกินกรอบวินัยการเงินการคลังตามพรบนะก็คือตั้งไว้ที่ 70% ต่อ GDP รัฐบาลกู้ไม่ต้องเต็มแม็กเพราะนั้นเรามีอยู่ 61% ถูกไหมครับกู้ได้อีกประมาณ
ครับ
9% แต่ไม่ต้องกู้เต็ม 9 ท่านกู้ 8% ท่านกู้ 8% ท่านจะได้เงินเข้ามาหน้าตักเพื่อจะไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ ทางด้านเศรษฐกิจและสังคม 1.4 ล้านล้านบาท ใน 4 ปีของท่าน มันก็จะทำให้ หนี้สาธารณะหนี้สาธารณะคือใครนะคืออะไรหนี้สาธารณะคือหนี้ของประเทศไทยหนี้ของประเทศไทยคืออะไรก็คือหนี้ของพวกเรานะ โอเคเรายอมเป็นหนี้เพิ่มนะ เป็น 69% ต่อ GDP เราจะได้เงินมารัฐบาลจะมีเงิน 1.4 ล้านล้านบาทในการบริหารจัดการ แต่ สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำก็คือว่า GDP ของประเทศจะต้องให้อยู่ที่ 3.5 ถึง 4% ไม่ต้องถึงที่
ครับ
5% ที่รัฐบาลบอกหรอก 5% เนี่ยผมคิดว่าเป็น potential GDP ก็คือศักยภาพของประเทศที่จะไปถึงได้แต่ผมว่าประเทศไทยนะไม่ถึงเอาเป็น actual GDP ก็คือ GDP ที่เกิดขึ้นจริง ก็คือให้โต 3.5 ถึง 4% ถ้าทำถึง 4% ได้แจ๋ว perfect ไม่ต้องถึง 5 ถ้าทำแบบนี้ เราจะมีรายได้ปีละ 700,000 ล้าน 700,000 ล้าน ถ้าผู้ฟังเอา 700,000 ล้านคูณ 4 ปีเข้าไปถ้ารัฐบาลอยู่ครบนะ
ครับ
GDP ของเราปัจจุบันอยู่ที่17ล้านล้าน17ล้านล้าน อีก4ปีข้างหน้ารัฐบาล GDP ของประเทศถ้าทำให้ 3.5 ถึง 4 จะโตไปเป็น20ล้านล้าน
อือฮึ
หนี้สาธารณะที่มีอยู่ 10.9 บวกกับอีก 1.4 กลายเป็น12ล้านล้าน เอาหารดูมันจะกลับมาเหลือ 62% เท่ากับปัจจุบัน โจทย์ใหญ่ก็คือว่า รัฐบาลจะต้องบริหารเศรษฐกิจให้มันขับเคลื่อนไปได้ แต่ขณะนี้รัฐบาล ยากเพราะว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงิน
อือฮึ
นะครับผม ดร.จะถามอะไรไหมเหลืออีก2 นาที
ครับไม่มีอะไรฮะแต่จริงๆแล้วตรงนี้ก็น่าสนใจในหลายประเด็นที่อาจารย์พูดนะจริงๆแล้วอยากจะชวนเปรียบเทียบแต่คงต้องไม่ทันในครั้งนี้นะครับว่า
ครับ
พอเห็นโฉมหน้าของนโยบายต่างๆแล้วเนี่ย
ครม.ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เปรียบเทียบกับ เพื่อนบ้านของเราด้วยอะครับประเทศเพื่อนบ้านของเราอะเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้เพราะว่าแต่ละประเทศก็จะมีนโยบายของเขาเนาะนะครับเป้าต่างๆเนี่ยเออแล้ว
อ๋อ
คือเราจะเห็นว่าเวียดนามมีเป้าบรูไนมีเป้านะฮะจะประเทศพัฒนาแล้วในปีนี้ปีนี้แล้วเราอ่ะเรามีเป้าอะไรในระยะยาวบ้างถ้าเทียบกับคู่แข่ง
โอเค ดรพูด
อันนี้ขอข้างหน้าขอข้างหน้า
ดรพูดดีดรไปแต่โปรยแบบนี้ทั้งหมดนโยบายทั้งหมด ตัวผมเองนะทำไมผมถึงวกวนวังเวงและวาวุ่นก็เพราะว่าผมไม่เห็นภาพของว่าประเทศไทยเนี่ยใน4 ปีข้างหน้า
มีเป้า
ประเทศไทยจะเป็นอะไร
ค่ะ
อ่า
ประเทศไทยจะเป็นฮับของนวัตกรรมด้านเกษตรหรือเปล่าประเทศจะเป็นฮับของ
อือฮึ
อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปหรือเปล่าผมไม่เห็นตรงนี้ไง
อืม
ทำให้สุดท้ายผมมาจบด้วยคำว่า ไอ้เรามันก็เท่สินะ สุดท้ายก็ว้าวุ่นเลย
ครับ
ไอ้เราก็เท่ซะด้วย
อ่า คือเรามีดีนะแต่ว่าเหมือนกับว่าเป้ามันยังไม่ชัดนะอาจจะต้องมาฉายภาพให้เห็นว่าเพื่อนบ้านเขามีเป้าอะไรที่ชัดแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับเรานะครับอันนี้
ได้เลยได้เลย
ฝากไว้ครั้งหน้าฝากไว้ครั้งหน้าวันนี้หมดเวลาแล้วครับอาจารย์
ค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณดร.คุณลิซ่าทุกฟังประเทศไทยทั่วโลกครับพี่น้องชาวใต้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ